ความหลากหลายทางศิลปวัฒนธรรมเป็นความโดดเด่นประการหนึ่งที่หนุนเสริมให้จังหวัดยะลาขับเคลื่อนงานวัฒนธรรมให้คงอยู่อย่างคงมั่น เสริมสร้างชุมชนให้เกิดความมั่งคั่ง นำไปสู่สันติสุขที่ยั่งยืน ทั้งการแสดงพื้นบ้านหรือผลิตภัณฑ์ท้องถิ่น ยะลา สุดยอดภูมิปัญญาและอัตลักษณ์ชุมชน
ในเรื่องของศิลปะการแสดงพื้นบ้านเรามีลิเกฮูลู มีบะโย่ง ที่สำคัญก็คือเรายังมีหนังตะลุงหรือว่าเราเรียกว่าวายังกูเละแล้วก็มีซีละมีโนราศิลปะการแสดงที่เราได้รวบรวมเอาไว้และเรื่องของภูมิปัญญาท้องถิ่นเรื่องของกริชนะคะการทำผ้าบาติกนะคะมีหลากหลายให้เลือกสรรนะคะเรื่องของผ้ามัดย้อมนะคะกลุ่มของผ้าสีมายานี่ก็ถือว่าเป็นไฮไลท์นะคะของจังหวัดยะลาก็ถือว่าเป็นสื่อชิ้นหนึ่งนะคะที่จะสร้างความโดดเด่นนะคะให้กับจังหวัดยะลา
หากกล่าวถึงฝีมือเชิงช่าง แน่นอนว่าหนึ่งในอัตลักษณ์สำคัญคือ เรื่องราวของกริช ตำนานแห่งศาสตราวุธแสนสง่า และวัตถุมงคลมากคุณค่า โดยเฉพาะกริชรามัน ในอำเภอรามันจังหวัดยะลา ฝีมือรังสรรค์โดย นายตีพลี อตาบู ครูช่างกริชรามัน สุดยอดหัตถศิลป์ สะท้อนความวิจิตรงดงาม จากรากแห่งภูมิปัญญา สู่ร่มไทรใหญ่ของงานศิลป์
เป็นการรักษาสมบัติของชาติคือวัฒนธรรมอันดีงามทำให้ชาติพันธุ์มาลายูนี่ได้เรียนรู้เรื่องกิจก็จะได้รู้ถึงรากเหง้าทางวัฒนธรรมของเขามีการเปลี่ยนแปลงทางคติความเชื่ออย่างไรเราเนี่ยเป็นผู้ใหญ่จะต้องสร้างองค์ความรู้ขยายความให้ลูกหลานเราจะได้รับรู้สิ่งเหล่านี้นะฮะ
จากเรื่องราวของกริชนำไปสู่เรื่องราวทางศิลปวัฒนธรรมที่เกี่ยวข้อง เป็นที่นิยมของผู้คนมากมาย ตราบกระทั่งทุกวันนี้ ประกอบด้วย ศิละ ศิลปะการต่อสู้ป้องกันตัวของชาวไทยมุสลิมในพื้นที่ มีทั้งแบบศิละมือเปล่า และศิละกริช มะโย่ง การแสดงพื้นบ้าน สะท้อนศิลปะการร่ายรำที่ผสมผสานทางพิธีกรรม ความเชื่อ การละคร นาฏศิลป์ และดนตรีเข้าด้วยกัน วายังกูเละ หนังตะลุงมาลายู สื่อพื้นบ้านชายแดนใต้ การแสดงเชิดหุ่นเงาที่ถือเป็นศิลปะการแสดงสุดงดงามและวิจิตร ดิเกฮูลู การละเล่นเพื่อความสนุกสนาน มีการตั้งเป็นวงหรือคณะ นำดนตรีมาประกอบ นิยมเล่นในงานสำคัญ โดยคณะที่มีชื่อเสียงโด่งดังเป็นอย่างมาก เช่นคณะมะยะหา ซึ่งได้รับการยกย่องเชิดชูเกียรติเป็นศิลปินแห่งชาติสาขาศิลปะการแสดง พุทธศักราช สองพันห้าร้อย ห้าสิบเก้า เรื่องราวทางศิลปวัฒนธรรมทั้งหลายทั้งปวง ยังคงดำรงอยู่ในพื้นที่ มีความพยายามสืบสานอนุรักษ์เรื่องราวเหล่านี้ไว้คงอยู่สืบไป ในฐานะรากร่วมแห่งวัฒนธรรม ดังปรากฏอยู่ที่ศูนย์วัฒนธรรมเฉลิมราช พิพิธภัณฑ์บ้านกือเมง ตำบลอาซ่อง อำเภอรามัน จังหวัดยะลา
เราพยายามรวบรวมอารยธรรมลุ่มน้ำสายบุรีนะครับ เป็นเครื่องทองเหลืองการแต่งกาย เครื่องจักสาน วิถีชีวิตภูมิปัญญาการทำมาหากินของชุมชนที่นี่ครับพยายามที่ว่าดึงหลาย ๆ อย่างให้กลับสู่ชุมชนใหม่นะครับ เพราะสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่ดีที่ต้องคู่กับบ้านเราเพื่อไม่ให้มันสูญหายไปนะครับ ไม่ใช่สิ่งง่าย ๆ นะครับ สิ่งเหล่านี้เกิดมาเป็นร้อยๆปีนะอยู่กับเราเนี่ยวัฒนธรรมประเพณีเนี่ยให้มันซึมซับเข้าในเลือดเนี่ยมันยาก
การแสดงมโนรา การแสดงที่นิยมกันมากทั่วภาคใต้ พื้นที่จังหวัดยะลา มีอยู่หลายคณะ จนกลายเป็นถิ่นสืบสานศิลป์มโนรา หนึ่งในนั้นคือ ครูมานะปอปาน อดีตครูโรงเรียนอนุบาลยะลา คนรุ่นใหม่อนาคตไกล ที่มุ่งมั่นตั้งใจสานต่อการแสดงมโนราในระดับจิตวิญญาณ
ในตำบลยุโปเราเราสอนรุ่นสู่รุ่น ตั้งแต่เด็กผู้ใหญ่เด็กกลาง คือเด็กที่เขาสนใจเราไม่ได้บังคับหนึ่งผู้ปกครองชอบสองเด็กชอบด้วย ถ้าเป็นการบังคับนี่คือ มันไปไม่ไม่ถึงฝั่ง ไปไม่ถึงฝั่งคือโนราต้องฝึก ถ้าจะให้เก่งก็ถึงต้องเข้ากระดูกดำเหมือนคนแก่ๆเขาว่า ฝึกให้เข้ากระดูกดำคือฝึกแล้วต้องเป็นทุกอย่าง แต่ถ้าเราแบบแบบลักษณะที่ชอบ คือมาถึงชอบโชว์สักหนึ่งงานก็จบ แบบนั้นก็มี แต่ในตำบลยุโปของเราตั้งตั้งแต่เด็กอนุบาลปฐมวัย มัธยมนักศึกษามีหมด ปริญญาตรีจบเป็นครูแล้วก็ยังมีรำอยู่ นะครับ ก็ยังส่งเสริมยังอนุรักษ์เอาไว้
นอกจากความโดดเด่นเรื่องการแสดงทางศิลปวัฒนธรรม เรื่องราวเกี่ยวกับผืนผ้าในจังหวัดยะลา เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างที่สะท้อนอัตลักษณ์และความหลากหลายแตกต่างกันไป ตามแนวทางศิลปะ บริบทแวดล้อม รวมถึงการยกระดับต้นทุนทางวัฒนธรรม ให้เกิดการเพิ่มมูลค่าทางเศรษฐกิจได้ ตัวอย่างของกลุ่มสียะลาบาติก ในอำเภอเมืองยะลา ซึ่งมีครูปิยะ สุวรรณพฤกษ์ ครูช่างศิลป์หัตถกรรม หนึ่งในกลุ่มที่ให้ความสำคัญเรื่องภูมิปัญญาของผ้า ริเริ่มการทำผ้าบาติก พร้อมกับฟื้นฟูตำนานของผ้าปะลางิง สร้างชื่อเสียงให้แก่จังหวัดชายแดนภาคใต้อีกครั้ง วิสาหกิจชุมชนเก๋บาติก เป็นอีกกลุ่มที่น่าจับตามอง สร้างจุดเด่นจากการผลิตและจำหน่ายผ้าและเครื่องแต่งกายโดยเฉพาะบาติกเขียนมือ และผลิตภัณฑ์จากผ้าบาติก บาติกเพ้นท์ หรือกระเป๋าถุงผ้า ผ่านแกนนำที่สำคัญคือ นางสาวดารินดวงเต็ม ซึ่งเคยเผชิญวิกฤตชีวิตช่วงเศรษฐกิจฟองสบู่แตกเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้า ร้อยสี่สิบ ก่อนจะลุกขึ้นสู้ชีวิตใหม่ กระทั่งปลุกปั้นเสน่ห์ผ้าบาติกงานเขียนมือที่มีเพียงหนึ่งเดียว ชิ้นเดียวในโลก
โชคดีที่บาติกในจังหวัดยะลานี้จะไม่ซ้ำกัน ต่างคนต่างมีเอกลักษณ์ แต่ของเก๋จะเน้นเรื่องของการเขียนมือ แล้วก็จะสืบสานเรื่องการเขียนมือ โดยที่เราเอาเยาวชนในเขตชุมชนมาเรียน เราไม่คิดค่าใช้จ่าย เรียกว่าเป็นการเปิดพื้นที่ ให้เขามาลอง ว่าเขาชอบศิลปะหรือเปล่า มันเป็นจุดเด่นตรงที่ว่า เรากล้าท้าว่า ชิ้นเดียวผืนเดียว ทุกดอกทุกชิ้นเราเขียนมือหมด เราจึงมั่นใจในความเป็นผ้าเขียนมือของเรา
สำหรับเรื่องราวของผ้ามัดย้อมในจังหวัดยะลา แน่นอนว่าตำนานของผ้าสีมายา จากการรวมตัวกันของกลุ่มแม่บ้าน ในนามกลุ่มผลิตภัณฑ์สีมายา ณ บ้านหน้าถ้ำ อำเภอเมืองยะลา ย่อมเป็นหนึ่งในความภูมิใจของชาวยะลา เพราะเป็นผลิตภัณฑ์เฉพาะถิ่นบนผืนผ้าที่มีหนึ่งเดียวในประเทศไทย สีจากดินและลวดลายภาพวาดฝาผนังเขากำปั่น และภูเขาวัดถ้ำ อายุนับพันปี สะท้อนรูปแบบวัฒนธรรมและวิถีชีวิตของคนสมัยโบราณมาไว้บนผืนผ้า
จุดเด่นของเอกลักษณ์ของที่นี่ก็คือมันเน้นเรื่องธรรมชาตินะคะ วัตถุดิบที่เป็นของในหมู่บ้านเรานะคะเช่นดินดินก็คือดินที่อยู่เชิงเขาที่มันจะไม่มีที่อื่นน่ะ ดินสีแดงเนี่ย แต่ก่อนแต่ก่อนเขาเรียกเขาเรียกปุ๋ย ปุ๋ยคือมายา ภาษาภาษาพื้นเมืองเขาเรียกมายา เราก็เลยออกมาตั้งเป็นชื่อกลุ่มว่าสีมายาตรงตัวไปเลยค่ะทำไปทำมาก็เราก็มีความคิดว่าเราจะย้อมผ้าย้อมเสื้อแล้วก็ทำกระเป๋าทำของเป็นที่ระลึกสร้างรายได้ด้วยค่ะ เราทำเพื่อความสบายใจกำไรมันจะตามมาเองกำไรที่คือกำไรชีวิตนะคะ ไม่ใช่ว่ากำไรเป็นเงินที่ที่นี่เราก็มีกำไรตรงนั้นค่ะ เหมือนป้านี่อยู่บ้านกับหมู่หนึ่งหมู่สี่ถ้าธรรมดาเราก็ไม่ได้ปฏิสัมพันธ์อะไรกัน แต่พอมารวมกลุ่มกันมันได้สนิทสนมกันขึ้นค่ะ
จากสุดยอดภูมิปัญญาและอัตลักษณ์ชุมชนของจังหวัดยะลา ผ่านการจัดการเรียนรู้ทางวัฒนธรรมอย่างเป็นระบบ สร้างผลิตภัณฑ์ทรงคุณค่า เปิดโอกาสให้ชุมชนมีส่วนร่วม จัดรูปแบบการอนุรักษ์สืบสานภูมิปัญญาแบบดั้งเดิมให้คงอยู่ ประยุกต์ภูมิปัญญาท้องถิ่นแบบเก่ากับนวัตกรรมใหม่ๆ เพื่อยกระดับเชิงคุณภาพ เพิ่มมูลค่าทางเศรษฐกิจ หนุนเสริมให้เกิดความภาคภูมิใจ ก่อสายใยระหว่างคนรุ่นเก่าและรุ่นใหม่ และประการสำคัญคือ เป็นการสร้างรายได้ให้แก่บุคคลและชุมชนอย่างยั่งยืนต่อไป